she walked มีเนนจ็ดแปดเจ็ดหกห้าตอนที่เก้าขี้เท่าและการรำ ตอนนี้มีรายงานข่าวล่าสุดเข้ามาครับเมื่อสักครู่เวลาประมาณตีสี่ของวันนี้บริวเวณโอไดบะในกรุงโตเกียวได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่อาคารสำนังกงานใหญ่องค์การเพืสัจกรแม็กซ์ขรณะนี้ผู้สื่อข,ข่าวของเราได้อยู่ที่เกิดเหตุแล้วครับคุณทาคายามะตอนนี้ที่นานเป็นไงบ้างครับสวัสดีค่ะดิฉันทคาคายามะนะคะเชิญชมภาพเลยค่ะควันได้ลอยขึ้นจากอาคารสำนักงานใหญ่ขององค์การเพืสัจกรแม็กซ์ที่โอไดบะขึ้นสู่ท้องฟ้าจนทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีดำเป็นภาพที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นเลยค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็ารายงานจากเรนโบว์บริดที่ได้รับความเสียหายเล็กน้อยเ mm hmm. นื่องจากไฟอาจจะโหมขึ้นได้อีกดิฉันจึงไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้มากกว่านี้ส่วนสาเหตุของการระเบิดขององค์การเรสัทจกรแม็กซ์ในครั้งนี้สภาพของพื้นที่ใกล้เคียงเป็นไงบ้างครับพอจะรอทราบอะไรบ้างไหมเนื่องจากเหตุระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงรุ่งเช้าจึงไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและรถที่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดค่ะแต่ว่าภายในตัวอาคารดูเหมือนว่าจะมีพนักง,งานกะดึกและยามรักษาความปลอดภัยค่ะ Đã quay trở lại ท,ทั้งที่จาอะไรแทบไม่ได้แล้วแต่ว่าแผลไฟโลกที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเด็กยังคงเป็นรอยจนถึงทุกวันนี้โครนใช่แล้วเซลล์ของนายที่ติดอยู่กับคอนทโทรลเมทท่อได้ฟื้นตัวถ้าคิดอย่างนี้มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมไม่ว่าไกายเวอรจะได้รับบาดเจ็บขนาดไหนก็สามารถฟื้นตัวเองได้นะเราเนีเหรอเป็นโครน รู้สึกเลยนีม่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยแล้วหลังจากนี้เราจะเป็นยังไงต่อไปนะโชว์ตื่นหรือ,อยังลูกครับ ข้าวนะเสร็จเสร็จแล้วนะจะทานหรือ,อยังอะทานครับเดี๋ยวจะลงไปแล้วล่ะครับเรอทานก่อนซุปมิโซะจะเย็นล่ะอ๋อไ,ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมทําเองเมื่อคืนนี้ลูกอเออแล้วเมื่อคืนนี้ลูกทานข้าวแล้วหรือยังถ้ายังไงเออมาทานข้าวที่เหลือเมื่อคืนก่อนไหมล่ะออบขอบคุณครับ เป็นไงซุปไม่โซรสชาติไม่ดีเลยอออือมเปล่าฮะอร่อยดีครับรสชาติยังเหมือนเดิมนะครับเออใช่ไหมล่ะแล้วนี่เป็นอะไรไปเนี่ยลูกดูเหมือนลูกจะแปลกๆปกไปนะเออ,เอ,อแล้วครับเหมือนที่ผมคิดเอาไว้เลยนะฮะพ่อดูลูกเพลียไปพ่อเองก็ทำโอทีพอกลับมาก็นั่งรอลูกอยู่ๆก็เผลอหลับไปเลยไม่รู้เป็นอะไรอ,อ๋อเรื่องเมื่อคืนต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ติดต่อมานะครับพ่อเออแล้วพ่อก็ยังฝันด้วยเหรอเละฝันถึงแม่ของลูกอะฮะพ่อฝันจริงๆนะอ๋อเห็นแม่เขากำลังล้างของอยู่ที่ตรงนั้นส่วนพ่อก,กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ส่วนลูกที่เพิ่งอายุได้สามขวบกำลังวิ่งอยู่ที่ยดระเบียนตรงนั้น แล้วลูกก็เข้ามากอดที่ขาของแม่แม่ของลูกหัวเราะไปพลางบอกให้ลูกน่ะมาเล่นกับพ่อแทนส่วนลูกก็มาหาพ่อแล้วก็ปีนขึ้นมาบนหัวเข่าของพ่อพ่อก็ลูบหัวเล็กๆของลูกรู้ไหมเออเดี๋ยวก่อนโชว์ตอนนี้อยู่ชั้นมอปลายแล้วนี่พอพ่อคิดอย่างนั้นพ่อก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดว่าอืมเราฝันไปแล้วเนี่ย จริงๆนะนี่ความอบอุ่นและกลิ่นตัวของแม่เหมือนยังคงอยู่ไม่จางหายไปไหนเลยล่ะลูกผมเองก็ยังจำกลิ่นของแม่ได้เลยนะครับโอ้ยงั้นเหรอครับพอนึกถึงเรื่องตอนในเด็กทีไรเนี่ยความทรงจำเรื่องกลิ่นของแม่ก็จะผุดขึ้นมาด้วยทันทีทั้งทั้งที่ก็ผ่านไปกว่าสิบปีแล้วนะครับ <c oughs> โชวอ,อ,อลูกยังจำงานศพของแม่ได้อยู่หรือเปล่าจำได้ครับ ตอนนั้นน่ะลูกไม่ยอมร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นเลยแค่คนอื่นในงานต่างก็พากันพูดว่าลูกน่ะไม่รู้สึกอะไรที่แม่ตายบ้างเลยเป็นเด็กที่เย็นช้าบ้างแล้วแต่ว่าพ่อรู้นะว่าหลังจากที่งานจบแค่คนอื่นกลับไปหมดแล้วเนี่ยลูกน่ะไปยืนร้องไห้ต่อหน้าภาพของแม่อยู่คนเดียวเอ็ดเห็นด้วยเหละครับอื ตอนนั้นพ่อก็ถามตัวเองว่าพ่อต้องคอยปกป้องลูกใช่ไหมเอ๊ะพ่อว่าลูกคงคิดว่าไอ้การที่ต้องร้องไห้ต่อหน้าพ่อที่เสียแม่ไปแล้วเนี่ยก็ยิ่งมีแต่ทําให้พ่อน่าเศร้าใจอย่างนั้นใช่ไหมละ่ะฮะโชเรื่องนั้นผมไม่รู้หลอกนะครับผมยังเป็นเด็กอยู่เลยครูอิวามอโตะครูที่ปรึกษาของลูกตอนมอตน้นก็บอกว่าลูกนะ่ะเป็นเด็กอ่อนแอไม่มีความกระตือรือร้อนแต่ว่ามันไม่จริงหรอก พ่อรู้ดีว่าลูกะเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะโชวเออนี่ถึงยังไงพ่อก็ยังเป็นพ่อของลูกอยู่นะถ้าว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจพ่อครับอร่อยจังเลยนะครับทานเสร็จแล้วล่ะครับ ไม่ยอมบอกพ่ออย่าที่คิดเอาไว้เลยแม่วันนี้กลับเร็วหรือเปล่าครับอืมก็คงจะตามเวลาเดิมนะะ่ะแหละลูกเออเรื่องข้าวเย็นนะ่ะไมต่ต้องฝืนก็ได้นะโชไม่เป็นไรหรอกครับผมจะทำเองนะครับไม่ต้องห่วงนฮะนั้นเหรองั้นพ่อไปเลยนะครับ นายไม่เป็นไรใช่ไหมอะฮะไม่ต้องมาฝืนกับฉันก็ได้นะฮะโชไม่เป็นไรลอกหน้าและผมเองก็เป็นหัวเมสกิเขาด้วยเหมือนกันเนี่ยท้านายพูดแบบนั้นเราก็ใช่แล้วนี่ดูทีวีหรือเปล่าไม่ว่าช่องไหนก็รายงานข่าวเรื่องการระเบิดเหมือนกันหมดเลยเฮ้แต่ว่าสบายใจได้ไม่มีข่าวของพวกเราอยู่ในนั้นลอกหน้าโชเขตกดขันการป้องกันอาญาก,กรรมอ,อุย อยู่ระหว่างออกตรวจโอ้อคุณธน,นกกาดูเหมือนว่าโคโนสจะถูกทำลายลงแล้วนะโช มีอะไรเหรอคุณเทสโรวค,คือผมไม่อยากให้มิสกิรู้อืมอืมเฮ้อมไม่ต้องกังวลให้มากเกินไปเธอไม่มีทางที่จะรู้เรื่องของนายได้หรอกค่ะมิสกิเออ่อไง อ๋อมาคิชิมะนาก็มาด้วยเหรอฮะถ้างั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ,ะคุณมาคิชิมาคะฉันไม่รู้จะพูดขอบคุณคุณยังไงดีนะคะอย่าไปใส่ใจเลยนะ <S <S ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะต้องขอโทษด้วยนะมาคิชิมะเป็นอะไรไปฟุคามาจ,จิสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยนะอ๋ะ อมผมไม่เป็นไรหรอกครับข้อมูลทั้งหมดของยูนิตไกเวอร์ได้กลายเป็นขี้เท่าไปหมดแล้วทุกอย่างอยู่ภายในหัวของเรายินดีต้อนรับกลับบ้านครับท่านอาคิตโตะอืม มีแขกรอพบท่านอยู่นะครับแขกเหรอต้องขอโทษที่ให้รอนานาเกียวมาได้เร็วดีนี่อากิโตะยังไม่ตายแลวเนี่ย มิสกิโกรธอะไรอยู่หรอทำแบบนั้นนะ่ะมันไม่น่าชื่นชมหรอกนะตอนที่เธอล้มลงพี่กับโชนนะ่ะเป็นห่วงเธอมากเลยรู้ไหมฮะ <c oughs> เป็นห่วงเหรอทั้งสองคนเนี่ยนะอย่ามาพูดอะไรบ้าๆอย่างนี้ให้ฉันได้ยินนะมิสกิปกปิดอะไรฉันอยู่ละถ้าไม่ยอมบอกฉันแล้วก็ฉันก็จะไม่พูดกับพี่อีกต่อไปแล้วกับโชด้วยมิสกิมิสกิพี่ขอโทษนะ ตอนนี้พี่ยังบอกไม่ได้ขอให้เชื่อพี่ก็แล้วกันจะไม่มีเรื่องน่ากลัวให้เธอได้เห็นอีกแล้วสักวันหนึ่งพี่จะอธิบายให้เธอฟังเองทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่จนกว่าจะถึงวันนั้นนะขอให้อดทนรอก,ก่อนนะเข้าใจแล้วอี่ปล่อยได้แล้วก็บอกแล้วไงว่าเข้าใจแล้วยังไงเล่าอืมอ๋อ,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 อ งั้นแยกกันตรงนี้นะออต้องขอโทษด้วยนะโชเออยโชเอ๊ะวันนี้ขอบใจมากเลยนะเอออืมไว้เจอกันใหม่นะลาก่อนบายบายมิสซิก,กี้อาละมีเสื้อกองเราอยู่ให้ซักช่มหมฉันจะรีบทำให้เสร็จเลยดีกว่านะ สึกว่าคนจากเรดิพอยจะมาถึงแล้วฮะลอสนัมเบอร์ทั้งสามคนได้มาถึงแล้วครับดีมากเอาไว้ฉันจะอธิบายถึงแผนการให้ฟังครับกำลังเสริมเลอท่านบอกว่ามาจากเรดิพอยอย่างนั้นเหรอครับหน่วยคอมมานโดลอสนัมเบอร์ไหนเหรลอสนัมเบอร์เหรอถึงกับต้องให้พวกนั้นออกมาจากเรดิพอยเลยอย่างนั้นเหรอครับแค่บางกรณีเท่านั้นแหละ ก็มันจําเป็นไม่ใช่เหรออยรู้สึกมันตอนหยุดกันพร้อมหน้าเลย ครับกลับมาแล้วเหรอครับพ่อครับไงคงจะช็อกละสิท่าแต่ว่านายคงไม่คิดที่จะใช้ไอ้นั่นสูกับฉันหรอกใช่ไหม ยังมีชีวิตอยู่อีกแล้วเนี่ยพี่ฉันคือไฮเปอร์โซอนอยพานาได้ท่านผอกิโอได้สั่งให้ฉันมานำคอนโทรลเมทันกลับไปขอแล้วนะหยุดนะกิโอยังมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยรีบๆเผยร่างดีแท้จริงของแกออกมาซะไม่อย่างนั้นจะทำให้ฉันนำคอนโทรลเมทันกลับไปไม่ได้หน่อย แรงมากและสู้ในบริเวณนี้ไม่ได้ไปเยอะอโอไม่ไม่เหลือนี่ยทำไงเนี่ยใครจะช่วยได้ช่วยด้วยไดก็ได้ช่วยฉันทีอะไรนะลูกันอยู่ข้างในช่วยฉันทำไงดีอ่ะไม่ได้กล้าเข้าไปอ่ะ เอาเฮ้ยเร็วเร็วเร็วยิงกันแล้วกายวะเฮ้ยอะไรแบบตรงนั้นเหรอโว้ โอ้ยมาได้หรอเป็นมิตรเป็รอดเอกรามาเอาุ้มมาแล้วจ้าไม่เข้าไปไม่เข้าไปเลยจุดนะนี่เตายซะเฮ้าเฮ้ย ไปสู้บริเวณนี้ไม่ได้มีกันละ่ะแกไม่มีที่นี้ไปได้รักทั้งจากเพลิงที่ฉันก่อไว้และก็จากโครโนสด้วยองค์ <c oughs> กรโครโนสมีสาขาครอบคลุมอยู่ทั่วโลกจากนี้ไปไฮเปอร์โซอนอยด์แบบฉันจะส่งตัวออกมามากมายเพื่อเป็นการคออบของโลกขององค์กรโครโนส <c oughs> เร็วมาก เดวก่อ,อะจะทำอะไรคุแกคิดว่าของเล่นอย่างนั้นจะทำอะไรให้เปอร์ซอาอัอนอยอย่างฉันได้งั้นเหรอ นันสินะยอมให้หนีไปหรอฉันจะปกป้องทุกๆคนเอง คนนั้นเป็นใครกันนะนี่มันอะไรกันออ้ยอ,อโชคนทั้สซโรน่นี่อย่าบอกฉันนะว่าโครโนสอะไรนะก็มาจบลงไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ เมืองของพวกเราอ,อ๋อ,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 อคุณทเทสโรเป็นอะไรไปเหรอเอ่อะมิสก,กิถูกเห็นแล้วตอนที่เราถอดเกาะ กรรมที่หนีไม่พ้นของผู้ที่ต้องเสียสละโชว์ที่ถูกมิสกิเห็นตอนถอดกรอะต้องเข้าช่วยเหลือพ่อจากเงื้อมือของหน่วยคอมมานโดลอสนัมเบอร์ผู้คนรอบข้างโชว์กำลังต้องเป็นเป้าหมายของโครโนสตอนต่อไปเพลงโหมโรงของการไล่ล่าโชว์จะสามารถบอกป้องพวกเขาได้ตลอดไปหรือไม่